สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ The Masters 2024 ณ Alexandra Palace เมืองลอนดอน ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2023 จัดชำเอาชนะมาร์ค เจ วิลเลียมส์ 10-8 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 143 แต้ม มาร์ค เจ วิลเลียมส์ เงินรางวัลแชมป์ 250,000 ปอนด์ รองแชมป์ 100,000 ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด 15,000 ปอนด์ รายการนี้เป็นการนำนักสนุกเกอร์ 16 อันดับแรก หลังรายการ UK Championship 2023 มาทำการแข่งขัน วันที่ 13 มกราคม 2567 รอบรองชนะเลิศ ใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม รอนนี่ โอซุลลิแวนพบชอน เมอร์ฟี่ บรรยากาศเกมส์แห่งคุณภาพ The Rocket รอนนี่ โอซุลลิแวน มาด้วยความมุ่งมั่นแทงขึ้นนำไปก่อน 2-0 เฟรม นักมายากลชอน เมอร์ฟี่ ตามด้วยการเข้าเบรก 131 แต้ม century break ครั้งที่ 643 ตามมา 2-1 เฟรม และรอนนี่ยังเหนียวหนึบเก็บเกมขึ้นนำไปก่อน 3-1 เฟรม หลังพักเบรก 15 นาที นักมายากลชอน เมอร์ฟี่ โชว์การเข้าเบรก 100 แต้ม century break ครั้งที่ 644 ตามมา 3-2 เฟรม แต่หลังจากนั้นเป็นการโชว์เข้าเบรกเก็บแต้มเก็บเกมของ The Rocket Ronnie O'Sullivan 3 เกมรวด 90 71 62 แต้ม เอาชนะไป 6-2 เฟรม โดย The Rocket Ronnie O'Sullivan จะไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์ค อัลเลนกับอาลี คาร์เตอร์ รอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม ในคืนวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 เวลา 2 ทุ่มและตี 2 มาร์ค อัลเลนพบอาลี คาร์เตอร์ เปิดฉากโดยอ้วนปืนสั้น มาร์ค อัลเลนเข้าเบรกเก็บแต้มขึ้นนำไปก่อน 1-0 เฟรม กัปตันอาลีไม่รอช้าแทงเบรก 71 100 101 แต้ม century break ครั้งที่ 406 กลับมาแซงขึ้นนำ 3-1 เฟรม หลังพักเบรก 15 นาที กัปตันอาลีคิวยังร้อนแรงแทงเบรก 105 แต้ม century break ครั้งที่ 407 ขึ้นนำ 4-1 เฟรม อ้วนปืนสั้น มาร์ค อัลเลน เดินหน้าเข้าเบรกเก็บแต้ม 2 เกม ตามมา 4-3 เฟรม โดยเกมที่ 6 เข้าเบรก 101 แต้ม century break ครั้งที่ 592 กัปตันอาลียังคุมเกมได้เกมขึ้นแท่นไปก่อน 5-3 เฟรม สุดท้ายเกมยังอยู่ในมือของกัปตันอาลีเอาชนะไป 6-3 เฟรม สำหรับนัดนี้กัปตันอาลีสร้างสถิติแทง century break 3 เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกของรายการนี้ตั้งแต่ปี 1984 โดยกัปตันอารีคาร์เตอร์จะไปพบกับ The Rocket รอนนี่โอซูลิแวนรอบชิงชนะเลิศใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม ในคืนวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 เวลา 2 ทุ่มและตี 2และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม ติงจิ้นฮุย ในนัดที่แพ้รอนนี่โอซูลิแวน 6-3 เฟรม รอบ 16 คน เป็น maximum break ครั้งที่ 7 ของตัวเอง และเป็นครั้งที่ 195 ของทำเนียบผู้แทง maximum break มาร์ค อัลเลน ในนัดที่เอาชนะมาร์ค เซลบี้ 6-5 เฟรม รอบก่อนรองชนะเลิศ เป็น maximum break ครั้งที่ 3 ของตัวเอง และเป็นครั้งที่ 196 ของทำเนียบผู้แทง maximum break โดย 2 คนนี้จะแบ่งการรับเงินรางวัลเบรกสูงสุด 15,000 ปอนด์หากไม่มีใครมาแทงเพิ่มอีก และที่น่าจับตาหาก 2 คนนี้และชูสีแทง maximum break ได้อีกครั้งในรายการของ Triple Crown จะมีเงินรางวัล 147,000 ปอนด์เป็นโบนัสพิเศษสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ รับเงินรางวัล 100,000 ปอนด์หรือประมาณ 4,200,000 บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล 60,000 ปอนด์หรือประมาณ 2,520,000 บาท ไฮไลท์วันที่ 14 มกราคม 2567 รอบชิงชนะเลิศ ใช้ระบบ 10 ใน 19 เฟรม แบ่งเป็น 2 ช่วงเวลา 2 ทุ่มและตี 2 รอนนี่ โอซูลิแวนพบอาลีคาร์เตอร์ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน 25 ครั้ง รอนนี่ชนะ 22 ครั้ง อาลีคาร์เตอร์ชนะ 3 ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการเซี่ยงไฮ้มาสเตอร์ 2023 รอบก่อนรองชนะเลิศ รอนนี่ชนะ 6-3 เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา รอนนี่ โอซูลิแวน ลงแข่ง 27 นัด ชนะ 24 แพ้ 3 ครั้ง อาลีคาร์เตอร์ ลงแข่ง 49 นัด ชนะ 33 แพ้ 14 เสมอ 2 ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแข่งแล้ว The Rocket รอนนี่ โอซูลิแวน มีสถิติที่ดีกว่าทั้งในการเจอกันและผลงานในรอบปีที่ผ่านมา แบบงูเหลือมกับเชือกกล้วย กัปตันอาลีต้องรอดักจังหวะ 2 เก็บแต้ม เก็บเกมให้ได้ จึงจะมีโอกาสชนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอให้รับชมอย่างมีความสุข ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ